Bangkok Gossip กระซิบ
กางเกงจีวอกจีสูทของป้าดา คุณผู้ชมค่ะกอบแกไม่มีอะไรสู้เซเลบริตี้ที่มาในวันนี้ได้เลย เพราะแต่ละคนเนี่ยเขา limited กันทั้งนั้น วันนี้ค่ะกอบแก๊ปพร้อมกับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบจะมาสัมภาษณ์เซเลบริตี้ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยดูดีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าก๊อบแก๊ปเลยอยากรู้ค่ะ ว่าส่วนไหนของเขาเนี่ยที่รู้สึกว่าเป็น limited มากที่สุด แล้วถ้าเกิดมีคนได้เห็นส่วนนั้น เขาจะอุทานว่าว่าว่าเบิ้ลเองค่ะ กลัวตากล้องไม่ยอมตัดให้ ว่าว่าว่า อยากรู้ค่ะ ไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะโอ้โหสูทก็ดูดี หน้าก็สำเพ็ง
ส่วนจุดไหนเราจะ limited ที่สุดล่ะไปชมกันเลยครับ เอาเริ่มจากสาวพรพิมลกันก่อนเลย
สวัสดีค่ะพี่หญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หญิงป๊อปคอร์นนะคะเพนนีก๊อบแก๊ปเห็นแล้วแบบสวยมาก คิดว่าในตัวเราค่ะ เวลาคนที่เห็นจุดแรกเนี่ยแล้วเขาจะรู้สึกสะดุดตาที่สุดคือจุดไหนคะ
ส่วนมากทุกคนบอกรอยยิ้มค่ะ
ถ้าเกิดคนมองพี่หญิงเป็นอันดับแรกนี่คือต้องมองที่รอยยิ้ม
ใช่ เพราะเป็นเอกลักษณ์ส่วนบุคคล
ในตัวเราคิดว่าส่วนไหนเป็นส่วนที่ limited ที่สุดคะ
วันนี้ขออนุญาตแอบโฆษณาแบรนด์พญาค่ะ
ของพญาของพี่แต้ว
ใช่ของพี่แต้ว
แล้วถ้าเกิดเป็นตัวเราเป็น limited ล่ะคะ ถ้าเกิดคนได้มาเห็นในวันที่ไม่ได้ใส่แมสไม่ได้ทำผม เขาจะอุทานว่า
ว้ายสวยจังว้ายสวยจัง
ต้องบอกเลยนะคะว่าเจอกี่ครั้งก็ดูดี วันนี้แต่งตัวมาแบบนี้เนี่ยคิดว่าเวลาคนที่เห็นเราจุดไหนที่เป็นจุดน่าสนใจที่สุด
น่าสนใจทุกจุดเลย คือเราก็พยายามแต่งตัวให้มัน mix and match ให้มันดูเหมาะสมกับบุคลิกในความเป็นหมอเนี่ยมันควรจะดูน่าเชื่อถือด้วย
จุดไหนล่ะคะที่มองแล้วแบบ limited มาก
limited ทุกจุดอ่ะ
ให้เลือกจุดเดียว
ก็ต้องหน้าสิก็ต้องหน้าสิเพราะว่าหน้าเนี่ยแพงที่สุด ผมว่าเกินเจ็ดหลักนะ
แล้วถ้าเกิดคนเห็นหน้าของคุณหมอบอยคำแรกที่เขาจะอุทานออกมา
อุ้ยหมอบอยอุ้ยหมอบอยอ่ะหมอบอย
คุณผู้ชมขาวันนี้ค่ะ ขอพักโฆษณาสักครู่นะคะ กับแก๊ปขอถอดหน้ากากหมอบอยก่อน
จะดีเหรอ Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาชมความ limited ของเราบรรดาเซเลบริตี้กันต่อละครับและจะมีอะไรมาอวดกันบ้างไปชมกันครับ
โอ้โห ตั้งแต่เท้ายันตัวยันร่างเลยค่ะพี่มาขาทำไมมันปังขนาดนี้คะ
คือเราอยู่ในวงการนานอะนะคะ เราก็ต้องรู้จักการพัฒนาตัวเราจนมันถึงขั้นสุดยอดแล้วค่ะ
ในตัวเรานี่นะคะเวลาคนมองแล้วนึกถึงใน total look วันนี้ จุดไหนคือจุดที่ limited ที่สุดครับ
ก็น่าจะเป็นพวกนาฬิกา หรือว่าพวก high jewelry แต่ limited ที่สุดก็เนี่ยค่ะมาร์คทาวินแหละมีคนเดียวในโลก
เพราะฉะนั้นต้องโชว์นิดนึงค่ะ โอ้ มันต้องล่างขึ้นบนแบบนี้แหละ คนเห็นต้องอุทาน โอ้ โอ้ ถ้าเกิดพี่มาร์กเนี่ยเห็นหน้าของก๊อฟแก๊ปแล้วเนี่ยพี่มาร์กจะอุทานว่า สวัสดีค่ะคุณช้อนทอง
สวัสดีครับ
โอ้โหหน้าเนียนกริบใสมาก เวลาคนที่มาเห็นตัวเราเนี่ย คิดว่าเขาจะมองอะไรในตัวเราเป็นอย่างแรกคะ
น่าจะมองตามั้งครับ อ่า
เพราะว่า
ดวงตาสื่อถึงดวงใจอ่า
แล้วคิดว่าในตัวเราเนี่ยมีอะไรที่มัน limited มั้งคะ
ความฟิตความฟิตดีกว่า ออกกำลังกายตลอดครับ
ในเมื่อพูดถึงสิ่งที่มัน limited ในตัวเราแล้วก็คือรูปร่าง
ครับ
แล้วถ้าเกิดคนเนี่ยได้มาเห็นรูปร่างคำแรกที่เขาจะอุทานเขาจะอุทานว่า
ว้าว ว้าว <laughs> ต้องแอบไปส่องในไอจีครับ
โอ้ เฮ้ยคุณช้อนทองนี่ไงภาพในไอจีคุณ ทำไมคุณหุ่นดีและชมพูขนาดนี้
<laughs> โอ้ my god
ดิฉันตาเหล่ไปหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมขาก็แก๊บขอส่องต่อก่อนนะคะ ชมพูไม่ไหวแล้วคุณช้อนทอง
Bangkok Gossip กระซิบ